สวัสดีค่ะ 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 ดิฉันตัวแทนจากพรรค HumanSoft ค่ะ
คุณพลอยก่อตั้งพรรคมาได้ยังไงคะ
<coughs> ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันต้องขอบอกกันเลยว่า
พี่ข้าวมาส่ง
ข้าวมาส่งค่ะ เย้ดิฉันตั้งใจสร้างนโยบายต่างๆ ขึ้นมาเพื่อมากินน้ำค่ะ
พี่น้ำก็มา
เย้ดิฉันตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อเจ้าของกิจการและพนักงานทุกคนค่ะ
อ่ะเราก็มาถึงคำถามแรกกันก่อนเลยนะคะ จากคุณปาร์คน้ำเพร์ลถามว่า HumanSoft เนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเจ้าของกิจการและพนักงานได้อย่างไรคะ
ดิฉันก็ ขอบคุณค่ะ
ยัง
เย้ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับ HumanSoft เนี่ยก็จะช่วยให้ประชาชนเนี่ยได้มีเวลาไปพักผ่อน
โอเคค่ะ งั้นไปนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่จบ นี่ก็ติดตลกจังเลย เย้ดิฉันก็อยากให้เจ้าของกิจการและพนักงานทุกคนเนี่ยได้มีเวลาไปใช้กันอย่าง happy ดิฉันก็ได้มีโอกาสเห็นคนที่เขาทำงานหนักจนไม่มีเวลา ดิฉันเห็นแล้วน้ำตาร่วงเลย
สงสารเขา
สงสารตัวเองนี่เลยค่ะ เวลาซักผ้ายังไม่มีเลย เย้อันเนี้ยมันก็เป็นปัญหานะคะ แต่ถ้าจะตอบให้ตรงประเด็นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรามีฟังก์ชันที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าดียังไง ทดลองใช้งานฟรีได้ที่ www.humansoft.co.th
อ่ะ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 ขายของ
สุดท้ายนี้เลือกตั้งให้ไปที่เขต ถ้าอยากออกเดทให้มาที่เราอีเย้อย่าลืมไปออกเดท เอ้ย ไปเลือกตั้งกันวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้นะ